พี่น้อง พี่น้อง พวกเจ้าเบิ่งอันนี้ <laughs> ยายศิริพรไปนวดมาก็เลยพาชมกระเทียมป่าพี่น้องจ๋า เบิ่ง มีแต่ต้นใหญ่ๆ พี่น้อง ดูป่ะ เบิ่งดูตาสะออนบ่ แม่นเบิดเด้พี่น้อง ว่ะ แม่นเบิด ไปขึ้นอยู่สูงๆ ผู้ใดสิเอาได้ <laughs> แม่เบิ่งต้นมันแม่พี่น้อง โพดโพบักแตงโมแตงช้าง ตาสะออนบ่จ้ะ ดู โพดโพอีหลีเด้ มันขึ้นอีหยังฮู้บ่ มันขึ้นอันนี้แม่พี่น้องเบิ่ง นี่แม่ มันเป็นกำแพง มันเป็นกำแพงเนาะ เป็นกำแพงปูน มันไปขึ้นอยู่สูงๆ พุ้นพี่น้องจ๋า ผู้ใดสิไปเก็บถึง <laughs> เบิ่งเนี่ย เต็มเด้ ทางพุ้นก็หลาย พุ้นน่ะ เดี๋ยว พุ้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่ แม่นเบิดเด้ พุ้นน่ะ น่ะ เห็นบ่ แม่นเบิดเลยจ้ะ ขึ้นคักขึ้นแน่ ว่า เทิงผักกระถินป่าก็มีเด้พี่น้อง พวกเจ้าเห็นกระถินป่าบ่ น่ะ บ่ ดอกสีม่วงๆ แม่นเบิดเด้พี่น้องจ๋า น่ะ กระถินป่าก็เกิดขึ้นเต็มกันเบิดจ้ะ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ย